สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับ กับผม ART KK4 กับรายการลูกเทพเจ้าค่ะ อ้าวแต่ว่าวันนี้ทำไมผมถึงมาโชว์ไอ้ The School Idol Movie นะครับ คือจริงๆวันนี้ผมแค่จะมาโชว์ว่าของตัวที่ผมสะสมมันครบแล้วครับ คือ Figma Love Live นะครับ Love Live หรือที่เพื่อนๆรู้จักในทีมของน้องมิวนะครับ ก็คือทั้ง 9 คนนะครับ วันนี้ผมสะสมครบ แต่วันนี้ผมไม่ได้มารีวิวตัวนี้นะครับ แต่แค่อยากจะโชว์ให้เพื่อนดู เดี๋ยวเราขอมาดูกันว่า Love Live ที่ผมสะสมครบ ตั้งแต่ปีที่แล้วมั้งครับ ถึงจะได้ครบเนี่ย ว่าเป็นยังไงมั่งนะครับ ส่วนตัวที่รีวิว เดี๋ยวหลังจากที่ผมโชว์แล้ว เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังนะครับ โอเคครับ ตัวแรกนะครับ เนี่ยครับ Love Live School Idol ตัวแรก volume 253 ครับโฮโนกะครับ ตัวนี้ครับ ตัวแรกที่ผมได้มานะครับ โอเค เดี๋ยวผมวางเธอไว้ริมๆก่อนนะครับ ตัวที่2ครับ volume 259 ครับ โอเค เอลิครับ เนี่ยเป็นตัวที่2ที่ออก โอเคครับ ผมวางนะครับ ตัวที่3ครับ เอา2คนออกก่อนแล้วกัน <laughs> รู้สึกที่มันเกินนะครับ ตัวที่3ครับ น้องนกครับ โคโตริครับ ตัวที่3เบอร์260นะครับ ที่ได้เอาออกกันนะครับ ต่อไปตัวที่4ครับ อูมิครับ เบอร์268ครับ อันนี้คืออยากจะโชว์ให้ดูเฉยๆว่าได้ครบนะครับ อวดว่างั้นเลยต่อไปครับ ตัวต่อไปครับ volume 273ครับ ลินครับ เนี่ยครับ ก็ออกมา เอาไว้ในงวดที่ต่อไป ถ้าผมว่างผมก็จะรีวิวพวก Love Live ให้ดูครับ ตัวนี้ครับ เป็นตัวที่หายากที่สุด จริงๆผมได้มันเป็นตัวสุดท้ายเลยนะครับ เพราะว่าผมสั่ง pre-order ไม่ทัน มากินะครับ volume 279 ครับ ตัวนี้หายากที่สุดแล้วครับ เพื่อนๆหลายๆคนก็ไขว่ขวาหามันมานะครับ แต่ว่าบางคนก็ได้ บางคนก็ไม่ได้ ยังมีการรับซื้อตัวนี้ราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ผมก็ได้มาค่อนข้างสูงเลยทีเดียว เพื่อให้มันครบชุดนะครับ มากินะครับ ต่อไปครับ โนโซมิครับ เป็นตัวที่ผมอวยมากครับ เพราะเนื่องจากนมเธอใหญ่นะครับ volume 285 ครับ ต่อไปครับ ฮันนโยครับ volume 297 ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวรองสุดท้ายนะครับ ก็ได้มาก็ นานพอควรนะครับ ตัวนี้เหมือนกัน ก็น่ารักเลยทีเดียวนะครับ ตัวสุดท้ายครับ นิโกนิโกนิ หรือนิโกจังนะครับ volume สุดท้ายครับ 299 ครับ นี่คือตัวสุดท้ายของ iMark ในภาคนี้ครับ ทาง Figma จะทำ iMark ภาคใหม่ มานะครับ ก็คือไอ้ Love Live Sunshine Day ภาคใหม่ มา ต่อจากภาคนี้ ผมก็สะสมเหมือนกันครับ ก็คงจะต้องเสียตังค์อีกแล้วนะครับ เอาละครับ ของอวดมีแค่นี้นะครับ เอาละต่อไป จะเป็นการรีวิวครับ รีวิววันนี้คือ ตัวที่ผมได้ต่อแถวมาครับ Saber ครับ Figma Saber EX 038 จะเรียก Saber เป็นหนึ่งใน Collection Saber ครับ เธอคือ Saber Lily จาก Fate เกลือออเดอร์เอ้ยไม่ใช่ครับ แกนออเดอร์นะครับ Fate นะครับ ที่เขาเรียกว่าเกลือออเดอร์เพราะอะไรครับ เพราะมันเป็นเกม ที่เรียกว่าเติมตังค์แล้วหยอด จากกระป๋องนะครับ หรือเกมในมือถือนะครับ ที่เขาฮิตๆกัน เกมไอ Fate เกลือออเดอร์นี่คือเวลาหยอดเข้าไปเนี่ย ตัวที่เราอยากได้นี่ มักจะไม่ได้ครับ แล้วก็ต้องหยอดวนๆไปวนมา ก็เรียกว่าเสียตังค์กันไปมากต่อมากนะครับเผื่อจะได้เธอมา แต่นี้เป็น Figma ผมก็ เรียกว่าได้ยากลำบากเหมือนกัน เพราะตัวนี้ ขายในงานอนิเมตวันแรกเลยครับ ผมไปต่อแถว แต่ว่า ก็ยังพอมีเหลือ แต่ว่าหลังจากเที่ยงแล้วตอนนั้นรู้สึกว่าจะหมดนะครับ Fate คือออเดอร์เนี่ยครับ โอเค ความสำคัญของ Saber Lily ตัวนี้นะจริงๆ Saber Lily นะครับ ของ Figma มีออกมาแล้วด้วยกัน 2 ตัว ไอ้ไม่ออกมาแล้วก่อนหน้านี้ตัวหนึ่ง ก็คือ รู้สึกว่าผมจำไม่ได้ว่าน่าจะแถมจากเกมอะครับ ตัวนั้น ซึ่งตัวนั้นผม ตอนนั้นยังไม่ได้เก็บก็เลยยังไม่ได้ตามสะสม ก็ถ้าผมเจอในราคาที่ผมโดนใจ ผมก็จะอาจจะซื้อมาแล้วก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดู ตัวนั้นจะเป็น EX เหมือนกันนะครับ รหัส EX Saber EX 038 นี่คือเหมือนเป็นตัวที่ทำใหม่ เป็นตัวเดียวกับตัว Lily ตัวที่ออกมาแล้ว นะครับ ตัวนี้ เราจะมาดูเรื่องราคา ก็เพื่อนๆน่าจะรู้อยู่แล้วตก 2,000 up อะครับ แล้วแต่ว่าอยู่ที่ว่าจะ ได้ถูกได้แพงไง คนได้ถูกก็ผมก็ดีใจด้วยครับ ส่วนคนที่ได้แพงก็อย่าดราม่าผมนะครับโอเค ทีนี้เราจะรีวิวกันก็ด้านหน้าครับ ก็เป็นตัวดำๆก็ใครๆก็เห็นว่ารู้เลยว่าเป็น Saber ครับ Lilyนะครับ ด้านข้างก็เป็นกล่องสีขาวซึ่งไม่มีอะไรเลย ในทั้งหมด4ด้านก็มีแค่ด้านหน้า ด้านบนก็แค่ Figma EX เรียกว่ากล่องเรียกว่าธรรมดามาก ก็เป็นขาวนวลนะครับ สวยทีเดียว เอาละทีนี้ ผมจะทำการ ตัดให้เพื่อนๆดูว่า ข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ ภายใน Saber Lily EX 038 นะครับ โอเค ก็จะเริ่มตัดแล้วนะครับ ก็ตัดจากบรรจงข้างบนนะครับ ก็คือเอา แล้วก็ตัด โอเค ผมเอาตัวนี้ออกเลย นะครับ เอาละครับ แกะแล้วนะครับ Saber Lily ลืมไป แกะอย่างนี้ กล่องพังพอดี เราก็ใช้ เนี่ยครับกรรไกรงัดเบาๆครับ ก็เหมือนเดิมครับ เก็บกล่องถ้าเกิดเราเลิกเล่นหรืออะไรเงี้ย พวกของสะสม ต้องไม่เรียกว่าเป็นของเล่นแล้ว ของสะสมก็จะเรียกว่ามีราคามากยิ่งขึ้นครับ เนี่ยครับ ตัว Saber Lily จะมีตัว Saber Lily 1ตัว ดาบ แล้วก็หน้านะครับ ตัวนี้เนื่องจากเป็น EX จะไม่มีแบบว่าล็อตพิเศษที่ว่าเป็นล็อตออนไลน์ที่ว่าแถมหน้าหรืออะไรต่างๆนะครับ เอาละเดี๋ยวผมแกะข้างใน ชึบ เนี่ยนะครับ แกะข้างใน ก็มีพลาสติกรองตัว Saber ผมหยิบตัว Saber มานะครับ ชึบ ตัว Saber Lily กระโปรง เรียกว่าน่ารักเทเลยทีเดียว แขน ตรงหัวนะครับ จะมีโบอยู่ โบนะครับ หัวแขน เนี่ยขยับ เนื่องจากเป็นของใหม่ก็เรียกว่ามันยังไอ้นี่อยู่ครับ ยังไม่หลวม โอเค ก็ เรามาดูก่อน เราใส่เหื่อนเหมือนเดิมครับ ข้างใต้กระโปรงก็เหมือนเธอใส่ถุงน่องสีดำนะครับ ข้างในก็จะเป็นกางเกงในสีดำหรือเปล่า หรือว่าเป็นชุดเขาเรียกอะไรนะกางเกงที่ฟิตๆของผู้หญิงผมจำไม่ได้ สเตย์ป่ะ ไม่ใช่ดิ อะไรสักอย่างนะครับ โอเค <laughs> จำมันเถอะ อ่ะ ก็ รองเท้านะครับ ก็เป็นส้นสูง เรียกว่าตัวค่อนข้างน่ารักเลยทีเดียวเนี่ยครับ ใจตัวนี้ครับ โอเค เดี๋ยว วางตัวไว้นี่ก่อน ทีนี้เรามาจับดาบ ตัวดาบครับ ก็ดาบ Saber โอ้โห เรียกว่าสวยนะครับ สามารถเอาไปเขาเรียกว่าไปใช้กับ Figma ตัวอื่นๆได้นะครับ ดาบ Saber เรียกว่าสวยทีเดียว มีปลอกดาบให้ มีอย่างเท่ เหมือน รูปในรูปก็คือเธอถือปลอกดาบข้างหนึ่งแล้วกำลังจับดาบในรูปนะครับ หัวที่เปลี่ยน ผมไม่ดูก่อนหัวเปลี่ยนก็คือเนี่ยนะครับ หัวเปลี่ยน หัวเหมือน ยิ้มหรือหัวเราะเนี่ยนะครับ ก็หนึ่งหัว โอเค กับดาบนะครับ นี้ก็เหมือนเดิมถุง ซิปเอาไว้ใส่ part ต่างๆ อันนี้เลิกเล่นแล้ว ตัวแขน แล้วก็มีตัวฐานให้นะครับ แขนก็เหมือนเดิมครับ ตัวแขน โอ้ ขอผมดูก่อนนะ เหมือนจะมีแค่ไม่เหมือนตัวอื่นจะมีให้8นะครับ ตัวแขนจะมีแค่1 2 3 4 5 มีแค่5ครับ แล้วก็มีจอยให้ กันพัง แล้วก็ตัวไอ้นั่นนะครับฐาน โอเค ทีนี้เรามาดูใบ ในใบครับ ก็จะมี เนี่ยครับ อย่างที่ผมว่า โอเคเรามาดูด้านภาษาอังกฤษก็เหมือน2ด้านนะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นกับภาษาอังกฤษ ก็มี กี่ส่วนเนี่ย1 2ตัวครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13มีทั้งหมด13นะครับ แล้วก็พวกวิธีการจับ อาวุธอะไรต่างๆนะครับ โอเค ตามนี้นะครับ ก็สำหรับ Saber Lily ตัวนี้นะครับ ก็สำหรับนักสะสมผมว่าก็เหมาะกับการสะสมนะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างหายาก ถ้ามีไว้ก็เรียกว่า ถ้าคนชอบสาย Figma นะครับ ก็มีไว้ก็ดีครับ สำหรับตัว Saber Lily นะครับ โอเค ผมยังไม่ได้เอาไปโชว์หรือไปทำอะไร นะครับ เนื่องจากผมยังไม่มีตู้โชว์ เดี๋ยวถ้าเกิดผมมีตู้โชว์ก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เพื่อนๆดูว่าในตู้โชว์ผมเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ตัวนี้ ผมก็จะรีวิวอยู่นี้ ภายในกล่องก็จะประมาณนี้นะครับ ในกล่องก็จะเป็นสีดำอันนี้เดี๋ยวผมเก็บ โอเคครับ ตัวนี้คือตัวที่ผมรีวิวนะครับ Saber Lily โอเค ก็เก็บกล่องอย่างดี ส่วนอันนี้แกะมา แปะไว้เหมือนเดิมครับ เนี่ยโอ้โห เรียกว่าไงอย่างนี้เขาเรียกงานเนี้ยบครับ ถ้าไปขายต่อมือหนึ่งเลยก็ได้นะครับเนี่ย โอ้โห นะครับ ในงานวันนั้นจริงๆผมซื้อตัวนี้มาด้วยคือ มิกุสโน แต่ว่าผมก็อาจจะเอาไว้รีวิวไว้ ครั้งหน้าหรือครั้งที่ผมต้องการจะรีวิวนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็น Saber Lily ทีนี้ผมแถมให้หน่อยครับ จำช่วงแรกได้ไหมครับที่ว่าผมมี สมุดมิวนะครับก็ตัวเนี้ยเล่มเนี้ยซื้อมาในงาน รู้สึกจะเป็น ที่โรงหนังLove Live the Movie นะครับ <coughs> เดี๋ยวผมเปิดภายในให้ดูครับเนี่ยครับเป็นอย่างนี้หน้า1หน้า2ครับก็จะเป็นเรื่องราวเป็นเพลงต่างๆของมิวนะครับ หน้า3ครับ อันนี้หน้า4ก็จะเป็นตัวละครแล้วก็บอกว่าแล้วก็นักพากย์ว่าเป็นใครนะครับ หน้า5ครับ นี่ครับ แล้วก็หน้า6ครับ หลังอวยใคร อวยคนไหนก็ดูคนนั้นนะครับนี่หน้า7ครับ หน้า8ครับ หน้า9ครับ หน้า10ครับ หน้า11ครับ หน้า12ครับ แล้วก็อันนี้ก็หน้า13ครับ หน้า14ครับ หน้า15ครับ แล้วก็หน้า16แล้วก็อันนี้หลังเล่มนะครับ ก็ใคร อยากได้ก็ลองไปหาดูครับ เรียกว่าค่อนข้างหายากเลยทีเดียวผมตอนนั้นผมตามเล่ม1ไม่ทันก็เลยได้เก็บแค่เล่มนี้ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับรายการลูกเทพเจ้าค่ะวันนี้ครับ ก็สวัสดีครับ